สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ อันนี้เรามา ภาคบ่าย ช่วงนี้ช่วงบ่ายเรามาดูว่า เพื่อนจะกำลังจะขึ้นสีฝั่งไหนนี่ตอนนี้เพื่อนจะนี่เด้อ เทียบสีแล้ว เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้าน รั้วของเราที่เดินทางออกไปขอบสระ นี่ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ที่ ให้เห็นตัวบ้านแบบชัดๆมันจะได้สวยแบบเพื่อนกำลังจะขึ้นสี ฝั่ง ทางที่เดินไป สวนน้ำไหมสระน้ำน่ะไหม นั่นแหละฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเพื่อนขึ้นสีเสร็จหรือยัง โอเคนี่ ฝั่งนี้เพื่อนเก็บสีเรียบร้อยแล้วนี่เห็นปะ นี่ฝั่งนี้นี่เห็นไหม ยาวไปนู่นอะเสร็จไปหนึ่งด้านแล้ว เห็นไหมนะ ยาวไปนู่นสีเขียว นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องตรงบันไดเด้อนี่ ทางที่ทางขึ้นบันไดเราเนี่ยตรงนี้ เพื่อนก็จะยิงแผ่นเชล่าปิดให้ นี่แผ่นที่เราเก็บมาจากบ้านเก่านั่นแหละตรงนี้ก็เป็นประตูทางออกไปสวน หลังบ้านไหม นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็น บานเกล็ด ที่อยู่ตรงไอ้ ข้างบ้านน่ะเห็นไหมที่ใส่เหล็กไว้เมื่อวานน่ะตอนนี้ทีมช่างเพิ่นก็ติดให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ด บังไว้ตรงนี้หน่อยนึงบังแสงตอนเช้า บังแสงบังฝน เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนี่ ฝั่งนี้ก็มีฟิวเจอร์บอร์ด พอเราเดินลงมาปุ๊บลงจากบันไดปุ๊บนี่ ตรงนี้ทีมช่างเพื่อนก็กำลังวัดจะยิงเอาไม้ไอ้นั่นไหม ไม้ที่มาจากบ้านเก่าน่ะ เพื่อนจะยิงไม้ละไม้ละแนงไม้ละแนงเพื่อนจะยิงปิดตรงนี้ให้ ไหมแล้วก็ตรงนั้นก็จะปิดเป็นไม้ละแนงเหมือนกันตรงที่ประตูที่ช่างมันอยู่นะ นั่นแหละ ส่วนด้านบนก็ปิดเหมือนกัน นั่นแหละเพราะว่ามันจะ เป็นพื้นที่ที่ ส่วนตัวมันจะไม่มีช่องให้แบบ ไอ้นั่นนะมีคนปีนเข้าปีนออกได้ประมาณนั้นแหละมันถ้าล็อกกุญแจปุ๊บจะได้หายห่วงเลยเวลาเราออกไปข้างนอกทำธุระนะ ส่วนตรงนี้ก็ยืนอยู่ตรงระเบียง เนี่ยก็จะเห็นต้นไม้เรา แต่ยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่ายังย้ายทำจัดมุมจัดอะไรไม่ได้เพราะช่างเขาทำงานอยู่ ยังหาที่ลงให้ต้นไม้ยังไม่ได้ ข้างบนนี้ก็ นี่ ติดหลังคา พ่อมันบอกติดหลังคายื่นออกไป เพราะว่าหลังคาเก่าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแนวนี้ แนวนี้นี่ไหมมันจะสั้นไปเพราะว่าฝนมารับฝนเต็มๆเลยเห็นไหม นี่พ่อเขาก็ยื่นหลังคาออกไปให้ ใส่หลังคาเข้าไปแล้วก็ยิง เชิงชายปิดให้เรียบร้อยเห็นไหม ที่นู่นฝั่งนี้ก็ปิดให้มิดชิด ตรงนี้ก็จะเป็น บานเกล็ด กันฝนสาดเข้ามาแต่ลมเข้า ฝนสาดเข้ามาก็จะไม่โดนโดนก็โดนไปส่วนน้อยแล้วก็เราก็จะทาสีใหม่เด้อ ทาสีเป็นสีแบบ ตัวบ้านเลยนะ สีแบบนี้นี่ จะเป็นสีแบบนี้แหละที่เราจะทา ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ 70-80% แล้วแหละ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็สำหรับเอาไว้นั่ง นั่งแล้วก็เอาหย่อนขาลงไปข้างล่างเลยเห็นไหม หย่อนขาลงไปข้างล่าง ส่วนฝั่งนี้ ช่างเพิ่นก็กำลังจะไปเก็บสีฝั่งนี้เด้อเพิ่นเตรียมสีเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนี่เพราะฝั่งนู้นเพิ่นเรียบร้อยไปแล้ว เสร็จไปแล้ว โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อ แล้วก็เด็กๆเราเจอกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วบ๊ายบาย